ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีไปทางทิศเหนือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร เป็นที่ตั้งของโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งแต่เดิมเป็นพื้นที่ป่าสงวนที่ได้รับการบุกรุกทำลาย นานวันเข้าทรัพยากรธรรมชาติจึงเสื่อมโทรมลง ความแห้งแล้งได้เข้ามาแทนที่ แต่แล้วการเยียวยาเพื่อรักษาผืนป่าแห่งนี้ก็ได้เริ่มขึ้น ในราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้จัดทำโครงการพัฒนาและช่วยเหลือราษฎรที่อยู่ในพื้นที่นั้นอย่างเป็นระบบ โดยทรงยึดหลักการจัดการที่ทรงเรียกว่าบวร บวร เป็นหลักการดำเนินงานที่อาศัยลักษณะความสัมพันธ์ของสังคมไทยที่ผูกพันกันด้วยสายใยอันแนบแน่นระหว่างบ้าน วัด และราชการ โดยแต่ละส่วนจะช่วยเหลือเกื้อกูลและประสานความร่วมมือกันในการแก้ปัญหา ตลอดจนพัฒนาชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง รวมถึงการร่วมกันหวงแหนและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นของตนอีกด้วย
ชาวบ้านก็สุขสบายขึ้นขึ้นเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับตั้งแต่มีโครงการที่พระองค์ท่านเข้ามานี่ครับเจ้าหน้าที่เกษตรพวกหน้าที่โครงการห้องโคตรเขาก็เข้ามา เขาเข้ามาช่วยแนะนำว่าทำเกษตรพอเพียงอยู่เศรษฐกิจแบบพอเพียงต้องขอขอบคุณองค์ท่านมากครับที่เข้ามาทำในจุดนี้ให้นะครับ
นอกจากนี้ โครงการห้วยองคตยังได้นำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาถ่ายทอดให้ราษฎรได้เข้าใจและใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งสนับสนุนการสร้างงานจากการรวมกลุ่มประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อสร้างรายได้เสริมและพัฒนาความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง กล่าวได้ว่าการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ตามหลักวิถีไทยในอดีต ถือเป็นต้นแบบในการพัฒนาที่สอดคล้องเหมาะสมและสร้างสังคมไทยในปัจจุบันให้ก้าวไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน